โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม The Sims สอง นั่นเองครับผม นี่ครับ เว็บนี้ เดี๋ยวผมจะส่งไว้ด้านล่างไว้นะครับ ที่จริงคุณก็ต้องมี uTorrent uTorrent ก่อนนะครับ uTorrent เนี่ย อันนี้ครับ คุณก็โหลด uTorrent มาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยเขามีไว้ให้แล้ว uTorrent อันนี้ครับ นี่ครับ uTorrent อันนี้มันจะไม่ติดนะครับ อันนี้เราเรามาคุยเรื่องเกมกันเลยก่อนครับ กดตัวนี้ครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ เนี่ย โอเค เรากดแล้วใช่ไหมครับ เราก็กดไอ้เขียวครับ เนี่ยแล้วมันจะให้ใส่ไป uTorrent ครับ แต่ผมโหลดแล้วครับ ดูครับ แล้วแล้วพอพอเวลาทำเวลามันโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ คุณกดเข้าไป นี่ครับ กดตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ แล้วก็ไปเรื่อยๆ เนี่ยเราแล้วแล้วมันก็จะมีให้ถามใช่ไหมครับ แผ่นอะไร เอาแผ่นอะไร แล้วแล้วมันจะมี แล้วคุณก็นี่นี่คุณใส่แผ่นหนึ่งแล้วใช่ไหมเสร็จแผ่นหนึ่งแล้วคุณก็ไปแผ่นสองนะครับผม เราก็ ติดขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ ขอให้เล่นเกมสนุกนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยครับพี่ เนี่ยมาเล่นเซนโลไม่ได้ ดูครับ ติดใช่ไหมครับ แล้วมันก็หายไปเลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ